โตเตโตเตโตเตรวย
ถึงเวลาแล้วนะ มีเรื่องอะไรว่ามา
พูดได้เลยเหรอคะ
พูดได้เลย
แต่หนูไม่กล้าพูดอะค่ะ
พูดมาเถอะนะอาจารย์คงช่วยได้
พอดีว่าหนูจะมาถามเรื่อง คนที่หนูคุยอยู่ตอนนี้อะค่ะปู่ โอ้โห เอาจริงนะเรื่องส่วนตัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องสาธารณะไปแล้ว
เฮ้ยอีสวยมึงมีคนคุยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกกูเลย
เพิ่งคุย
เนี่ย มีความลับกับกูนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะใจเย็นเนาะ
ตกลงจะคุยเรื่องแฟนใช่ไหม
พูดไปเลย
ตอนแรกอะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะปู่แต่ตอนนี้ หนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะปู่
แล้วอยากรู้เรื่องอะไร
งวดเนี้ยขอสัก2 ตัวได้ไหมคะปู่ โดนใจนะสิ
ได้แต่มันต้องมีค่าครูนะ
สบาย
พาน
ได้ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยค่ะหน้าตาดีจังเลยนะสงสัยหนูจะต้องมาบ่อยๆแล้วล่ะ
น้อยๆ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 หน่อย
นี่
อ้าว
นี่
ก็ไม่ได้หน้าตาดีสักเท่าไหร่หรอก
จะเอาใช่ป่ะ จะเอาใช่ป่ะ จะเอาป่ะ
น่ากลัวมากเลย
ไอ้สองคนเนี่ยชอบหยอกชอบแย่กันอย่าไปถือสาเลยนะ
ต้องยุ่ง
เชิญนะพี่
อ้าวตามจิตศรัทธานะ
ตามจิตศรัทธานะครับ
ไอ้สินไม่ต้องให้เยอะไม่ต้องให้เยอะ
ตามจิตศรัทธานะครับ มีแบงค์อะไรก็ดูกันดีๆนะฮะ ตามจิตศรัทธานะครับ ศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะ ใส่มากก็จะได้มาก ใส่น้อยก็จะได้น้อยนะ น้อย
เคน
ครับอาจารย์
สักรอบลูก
ได้ครับ
รอบนึง ไม่ขับเป้าแล้วมึง
มาใกล้ๆเดี๋ยวนี้เลยนะ
น้องเคนโอ้ยมีเท่าไหร่ก็เอาให้หมดเลย
อันนี้ของอาจารย์ อันนี้ค่ายก อันนี้ค่าเข้าใกล้ อันนี้ค่ายิ้ม
พี่ขอไปยิ้มด้วยนะ
ค่าครูนะจ๊ะ ส่วนอันเนี้ย ทิปจ้ะ
ไม่เบา
ไม่เบานะ
ให้หมดเลยนะคะ
โดน เอออ่ะ
ไม่ไปดูชัยยากันวะ
เหมือนเดิน5 รอบแล้วเราเนี่ยนะ คุ้มจะ เอามือเขี่ยนะอาจารย์จับเงินไม่ได้เขี่ยมา ถวายครูถวายครู
โอ้ยกสูงเลยรอบนี้
เราต้องห่างๆนิดนึง